กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไลนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับของเสาร์วันหวยออกกัน ครับหลังจากแอดวิไลนะครับได้ปล่อยล็อกปลดหนี้จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นคลิปแรกผ่านไป คือแอดวิไลได้เกินในคลิป ล็อกปลดหนี้ไว้นะครับก็คือ ซองวันหวยออกครับเป็นคลิปที่สอง ของเสาร์นี้ เสาร์แห่งโศกลาภนะครับ เสาร์แห่งความสดใส เสาร์แห่งได้รับทรัพย์ก้อนโตช่วงบ่ายๆนะครับของคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะครับมีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ เอาครับ ถือว่า เมื่อคืนนี้นะครับ อ่า ช่วงหัวแรงหัวค่ำ นะครับมีลม แล้วก็อากาศเย็นครับเมื่อคืนนี้ อาแอดวิไลตื่นขึ้นมาช่วงตีสี่กว่าๆกับมาจิบกาแฟ กินน้ำอุ่นนะครับ อากาศถือว่า อ่าถ้าผู้อื่นก็จะว่าหนาวเลยล่ะครับแต่ว่าแอดวิไลก็ว่าอ่าเย็นๆจังหน่อย นะครับก็เพราะว่าได้ จิบน้ำอุ่นกินกาแฟก็เลยใส่เสื้อแขนยาวนะครับมา ครับมาพบมาเจอคุณพ่อคุณแม่นะครับสองวันหวยออก นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ช่วงแอดวิไลพูดคุยถามข่าวถามข่าวคุณพ่อคุณแม่อยู่นี่นะครับ ให้เตรียมสมุดปากกาไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับซอง วันหวยออกงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อางวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับสัญจรเชียงใหม่ อ่าสองวันหวยออกนะครับคุณพ่อคุณแม่มาสี่สามตรงๆเลย อ่าตัวกันเก้าหนึ่งเพิ่นมีตัวกันให้นำนะครับดีนะครับว่าเป็นเก้าหนึ่งแต่มันเป็นหกหนึ่ง นะครับแนวทางของ อ่าซองวันหวยออกนี่จะเป็นบนล่างนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาสี่กับตัวกันนะครับงวดนี้แอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของเพิ่น งวดนี้ไม่มีตัวกันนะครับสามคู่คือเขาเหมือนเดิม นะครับไม่มีตัวกันงวดที่ผ่านมามีตัวกันเก้าหนึ่ง เกือบแตกบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เกือบเป็นหกหนึ่ง แต่ว่า <coughs> ผมผมอันนี้แอดวิไลเว้าเคยได้ยินเขาเจ้าเว้านะครับแต่ว่า ผู้ลางคนว่าเนาะ เอฟ ซี หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเขาเจ้าว่าอ่า มันเป็นเลขตัวเดียวกันนะท่านผมก็เลยงงอยู่บางทีบางที่แอดวิไลก็อยากว่าเอ้า ระหว่างหกกับเก้ามันจะเป็นตัวเดียวกันได้ยังไงผมว่า เออแอดวิไลก็คิดจากหัวให้เจ้าอยู่นะครับ เออแต่ว่าก็คือถ้ากลับหัวก็จะเป็นหกถ้ากลับไปปีนทางนี้ก็จะเป็นเก้า แต่ว่าก็เลยอ่ะที่ไปที่มาบอกกันมันก็คือนะครับบางที่บางที่มันเป็น มันเป็นเทคนิคของคนแต่ละคนนะครับ พลคนว่า เก้าหนึ่งนี่คอยสิอวยหัวเป็นหกหนึ่งถือครับ FC งวดที่ผ่านมาจะถือบนล่างเลยซองวันหวยออกนี่นะครับถ้าผู้ใดผู้ใดกลับหัวตัวกันนี่เพราะว่ากันเก้าหนึ่งนะครับแนวทางชุดล่างแตกหกหนึ่ง อันนี้เขาเว้าสู่กันฟังนะครับ อ่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับระหว่างเก้ากับหกพลคนว่าเป็นตัวเดียวกัน นะครับเขาเจ้ามักสิเล่นแบบนี้นะครับสำหรับแต่ว่ามันกับ มันกับมันคือความพระเจ้าถ้าเขาคิดเบิ่งเก่งหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสมมุติเนาะสมมุติว่า สมมุติว่าแนวทางได้มาเก้าสาม อ่าได้มาเก้าสาม บาทนี้ผู้เพิ่นคิดแบบนั้นเพิ่นจะว่าเอ๊ะเก้านี่มันจะเป็นหกกลับด้วยบาท FC กลับครับจากเก้าสามเก้าสามเพิ่นก็ซื้อ หกสามเพิ่นก็ซื้อนะครับสมมุติเนาะ อ่าเพราะว่าสมมุติอันนี้แอดวิไลเคยเห็นมาแล้วเห็นกับตานะครับคนบ้านใกล้กันเขาเจ้าจะซื้อแบบนั้น แนวทางพ่อรัฐบาลประกาศผลออกมาครับเป็นหกสามได้นะครับได้อันนี้เขาบอกเรียงว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันอ่าครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ เอาครับพูดคุยถามข่าวถามข่าวกันไปนะครับการทำคลิปสด อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจอยู่แล้วแปดนาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ อ่าเตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนซองวันหวยออกได้มาแล้วตามคำมั่นสัญญานะครับ งวดนี้สามคู่แขนแขนไม่มีตัวกันนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่ะครับคุณพ่อคุณแม่ ก่อนจะไปเบิ่ง งวดประจำวันที่สิบหก ครับเข้ามาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือแอดวิไลเว้าสู่ฟังนะครับ อืมถ้าผู้มันซื้อเพิ่นซื้อเก้าหนึ่งหกหนึ่งเพิ่นจะได้แตกบนล่างเลย <coughs> นี่ครับสี่สามตรงๆงวดที่ผ่านมาสัญจรเชียงใหม่ สองสาววันหวยออกเพิ่นได้กันหลายนะครับ FC เจ้าของที่เพิ่นได้ซองมาให้แอดวิไลนี่ ได้บ่หน่อยนะครับ FC หลักห้าขึ้น หลักห้าขึ้น เอาไงแอดวิไลขอบอก FC เลยว่าเพิ่นได้ห้าแสน อ่าผู้เพิ่นได้ซองมาให้แอดวิไลนะครับ ได้ตั้งห้าแสน สี่สามเนี่ย ตัวกันเก้าหนึ่ง ถ้าถ้าเพิ่นกลับหัวคือแอดวิไลว่านะครับ จะได้แตกบนล่างเลย ได้ห้าแสนครับเพิ่นบอกแอดวิไลป่านนั้นนะครับสี่สามเนี่ยได้ห้าแสน งวดที่ผ่านมาสัญจรเชียงใหม่ นี่คืองวดที่ผ่านมาเอามาเปรียบเทียบให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าเอาครับมาเบิ่งงวดนี้ สิบหก ธันวาคม ซองวันหวยออก คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลย อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับซองวันหวยออก จะเป็นบนบวกล่างนะครับ เบิ่งให้ดี วันนี้บ่มีตัวกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งให้ดีนะครับ สูตรมัดรวม บ่แม่นสูตรครับ เป็นบนล่าง อาครับเริ่มจากคู่แรกกันเลยคุณพ่อคุณแม่เขียนตามแอดวิไลเลยนะครับ คู่แรกครับอ้อเดี๋ยวครับลืม แอดวิไลก็จะเอาปากกาแดงเขียน เก้า สี่ครับคู่แรก ต่อไปครับ เก้าสอง ต่อไปครับ แปดสาม อาจจะส้นของสำนักใดให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ไปหาเปรียบเทียบเอานะครับคุณพ่อคุณแม่ แนวทาง ซองวันหวยออก นะครับเก้าสี่เก้าสองแปดสาม อืมจะส้นสำนักใดให้คุณพ่อคุณแม่ไปเปรียบเทียบเอาเพราะว่า ซองวันหวยออกบอแมนเลขสูตรคำนวณนะครับเพิ่นให้มาอีกทอดหนึ่ง นะครับอ่าไม่เกี่ยวกับจะชนกับใครของใครนะครับ เพราะว่าแอดวิไลก็ได้มาเพิ่นให้มาอีกทอดหนึ่ง ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับเจ้าของแนวทาง อ่าซองวันหวยออกนะครับที่มีใจบุญใจกุศล ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลเป็นสื่อกลาง ได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกัน ขอให้ซองวันหวยออกได้แตกอีกนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิดหนี้เบิดสิน อ่าสำหรับผู้บ่มีหนี้มีสินก็ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่เป็นคำอวยพรจากแอดวิไล ซองวันหวยออกสิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิ้งให้ดีนะครับซ้ายมือเป็นของเก่าสี่สามกับเก้าหนึ่งตัวกัน นะครับนั่นคือของเก่าหวด สัญจรเชียงใหม่ สี่สามตรงๆงวดนี้นะครับมีเก้าสี่ เก้าสองกับแปดสาม แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้ง เดี๋ยวรออีกคลิปหน้า ได้มาอีกแล้วนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งในคอมเมนต์อ่าในแชทนะครับว่ามันคอมเมนต์ในแชท เพิ่นส่งแชทมาให้นะครับซองสายบุญ ที่เฮาเคยได้มานะครับซองสายบุญ ต่อจากซองวันหวยออกนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่รอติดตามซองสายบุญต่อแอดวิไลจะลงให้ต่อเนื่องกันเลย จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปซองวันหวยออก โศกๆมันๆสุขุสุคนสวัสดีครับ